สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ เรามาคุยกันต่อว่าก่อนจะนำรถออกไปทดลองขับ ควรสำรวจตรวจสอบทั้งภายนอกและภายในรถคันนั้น จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าริ้วรอยหรือความเสียหายต่างๆ มีอยู่ก่อนหรือเกิดขึ้นเพราะเรา โดยเฉพาะกรณีที่เขาให้นำไปทดลองขับเอง ยิ่งหากเป็นรถมือสอง รถที่เราจะซื้อก็คือรถคันนั้นเอง ยิ่งต้องตรวจสอบละเอียด หาคนมีประสบการณ์ไปช่วยส่องด้วยก็ยิ่งดีครับ สิ่งสำคัญในการพิจารณาสำหรับภายในรถ คือมีความกว้างขวาง เหมาะหรือสะดวกต่อสมาชิกผู้ร่วมใช้รถไหม เช่น ถ้ามักไปเป็นครอบครัวหรือหลายคน และบางคนชอบทำงานในรถ ก็ควรมีช่องเสียบชาร์จแบตอุปกรณ์ด้วย มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง เช่น ที่วางขวดน้ำ หากมีช่องปรับแอร์แยกด้านหลังด้วยก็ยิ่งดีมาก จะได้ปรับได้ตามความต้องการ ตอนหน้าเรามาคุยเรื่องอื่น เทคนิคและการสังเกตในการลองขับ สวัสดีครับ